สวัสดีค่ะ งานอีเวนต์ Bvlgari ที่เวนิสจบลงไปแล้ว แต่ยังคงสร้างความอิ่มอกอิ่มใจให้กับแฟนๆ ทั่วโลกของ LISA แบล็คพิงค์ที่งานนี้ต่างเอ่ยปากชม Bvlgari และคุณพ่อ BABIN ที่รักและเอ็นดู LISA มากๆ ทุกครั้งที่ LISA ร่วมงาน Bvlgari ไม่เคยมีครั้งไหนที่แฟนๆ ผิดหวัง Bvlgari สามารถเนรมิต LISA ออกมาในลุคที่เฉิดฉาย และสำหรับการร่วมงานอีเวนต์ของ Bvlgari LISA สวยงามเพิ่มมากขึ้นและเพิ่มมากขึ้นทุกครั้ง นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ ชาวเน็ตมากมายต่างชื่นชมโมเมนต์ระหว่าง LISA และ Zendaya 2 GBA ลูกรักของ Bvlgari และทันทีที่มีข่าวว่างานในครั้งนี้ LISA และ Zendaya จะได้พบกันสักที หลังจากงาน Bvlgari Garden of Wonder ที่ปารีสในครั้งก่อน สองสาวไม่ได้พบกัน แต่อย่างไรก็ตามในครั้งนั้นแฟนๆ ได้ตัดต่อภาพ edit ให้ทั้งคู่ร่วมเฟรมเดียวกัน แต่ในครั้งนี้ไม่ต้องตัดต่อให้เสียเวลา เพราะสองสาวไอคอนแห่งวงการแฟชั่นแห่งยุคได้พบกันแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นแฟนๆ ทั่วโลกยังชื่นชมโมเมนต์ของทั้งสองสาว รวมไปถึง react ที่ทั้งคู่ได้พูดคุยกัน LISA ดูมีความสุขที่ได้พบกับ Zendaya ในขณะที่ Zendaya ตอบกลับการพบกันครั้งแรกได้อย่างน่ารัก นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ สื่อยังได้เขียนบทความช่วงเวลาที่สองสาวคนดังระดับโลกได้พบกัน จนเกิดเป็นโมเมนต์สุดน่ารักสร้างมีมให้แฟนๆ ทั่วโลกยิ้มกันอีกด้วย สื่อเขียนบทสนทนาของทั้งคู่ด้วยนะคะว่า ในขณะที่คลิปวิดีโอการพูดคุยกันอย่างสนุกสนานของ LISA กับ Zendaya สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ ที่พบเห็น พวกเธอทำความรู้จักกันและคุยกันอย่างสนิทสนม สื่อกล่าวต่อนะคะว่าช่วงจังหวะหนึ่ง Zendaya ได้พูดกับ LISA ว่ายินดีที่ได้รู้จัก ในขณะที่ LISA ตอบกลับมาว่าในที่สุดก็ได้พบกัน และไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมแฟนๆ ถึงอยากให้ทั้งคู่ได้พบกันสักที เมื่อแอดมินเข้าไปดูประวัติของ Zendaya ก็พบว่าเธอเกิดในเดือนกันยายน ปี 1996 ซึ่งปัจจุบันเธออายุ 26 ปี ในขณะที่ LISA เกิดในปี 1997 ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา นั่นหมายความว่า Zendaya มีอายุ 26 เท่ากับ LISA เธอมีอายุมากกว่า LISA เล็กน้อยเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้น ไลฟ์สไตล์ของ Zendaya มีหลายอย่างที่ตรงกันกับ LISA นอกจากพวกเธอจะเป็นศิลปินคนดังเหมือนกันแล้ว พวกเธอยังชื่นชอบในเรื่องแฟชั่นเหมือนกันอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นการแต่งกายของทั้งคู่ยังมีหลากหลาย ตั้งแต่สวยงามเซ็กซี่ไปจนถึงเท่ๆ cool ๆและสิ่งที่ Zendaya เหมือนกันกับ LISA อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เธอชื่นชอบสัตว์เลี้ยง เธอมักจะถ่ายรูปและคลิปกับสุนัขตัวโปรดของเธอเป็นประจำ เช่นเดียวกับ LISA ในขณะที่เวลาว่างของ Zendaya เธอมักจะเข้าชมงานศิลปะ และชอบถ่ายภาพเป็นชีวิตจิตใจ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ ความที่เป็นคนอารมณ์ดีของ Zendaya ทำให้แฟนๆทั่วโลก ตั้งตารอคอยที่จะได้เห็นโมเมนต์การพบกันของ Zendaya และ LISA และก็เป็นไปตามที่แฟนๆคาดการไว้ เพียงแค่เจอกันครั้งแรก ทั้งสองสาวก็สร้างโมเมนต์สุดน่ารักและประทับใจให้กับแฟนๆ ภาพถ่ายและคลิปวิดีโอของทั้งคู่ที่ถูกปล่อยออกมาในโลกโซเชียลมีเดียเป็นสิ่งการันตี ว่าพวกเธอทั้งสองคนจะต้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอย่างแน่นอน และแอดมินก็หยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ